ครับพบกันช่วงที่2ครับ เราช่วงที่2เดี๋ยวเราจะพาท่านไปพบกับการวิจารณ์มวยของ20เซียนของในสมาชิกมวยไทยออนไลน์
ครับก็คือตอนนี้เนี่ย20เซียนของเราเนี่ยจะสิ้นเดือนแล้ว
ครับ
ก็คือผมจะมาลองประกาศคะแนนณตอนนี้ว่าตอนนี้ใครนำอันดับ1อันดับ2อันดับ3ยังไง
เขาเรียกว่า พอถึงสิ้นเดือนเราต้องมาสรุปว่าใครได้ที่
ถูกต้องครับ
1 แล้วก็แจก 10,000 บาท
จ่ายเงิน ที่1 10,000 บาทที่2 7,000ที่3 5,000ครับผม
ทั้งหมด 22,000 เราแจกทุกเดือน
ครับผม 3 รางวัล ทุกเดือน
แล้วก็แจกให้ คนที่ ทายหรือว่าส่งผลการชก
ครับ
ทายผลการชก
ครับ
ตลอดทั้งเดือน
ทั้งเดือนก็คือว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะเชิญเข้ามาในรายการ
ครับ ครับ
2 3ก็จะเชิญเข้ามาในรายการ
ครับ
จะทยอยกันมานะครับผม
ครับ
กติกาของเราพี่จินจำได้ไหม
ครับ
ทายถูก3คะแนน
ครับ
ผิด3คะแนนผิดติดลบ3 ครับแล้วก็ทายคู่ธรรมดา1คะแนนครับผม
ครับ ครับ
ณตอนนี้อันดับหนึ่งที่นำก็คือ จาริน88คะแนนจารินล็อก2 ครับผม
จารินนี่ที่หนึ่งเลยเหรอ
ที่หนึ่งครับจารินล็อก2เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมาไหมครับ
ครับ
นี่ครับจารินล็อก2นะครับผม
ครับ
อันดับ2เป็นสิทธิ์บางไทร
เขาเรียกว่าคะแนนเท่ากัน
เท่ากัน88แต้ม
ครับ
อันดับ3เป็นจำนงเมืองศรีมา87คะแนนนะครับ
ครับ
ตามมาด้วยอาจารย์แก้วเมืองการ83คะแนนอาจารย์ชัยพร82คะแนนพี่ตาเมืองสิงห์82คะแนนโอสิทธิ์อู82คะแนนนหัวปากช่อง77คะแนนปีชาพระราม6แชมป์เก่าเดือนที่แล้ว74คะแนนพี่กื้อบ้านโป่ง73คะแนนนะครับ ตามมาด้วยพี่จิ้นเจเจ73คะแนน
ผมอยู่ที่อันดับ11เลยเหรอ
ครับผมพี่จิ้นนี่ขาดทายไปหลายวันเหมือนกันช่วงนี้ไปต่างประเทศ
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดขาดทายนี่เขาก็ไม่ทายให้
ผมไม่ทายให้ครับคือเราเอาคะแนนจริงๆเลยไม่มีการทายให้ทายซ้ำ
อ๋อ ครับครับ
ครับผมก็จะหมดสิทธิ์ไปในช่วงนั้น
ครับ
ครับพี่กล้วยอิมิเนตแอร์70คะแนนพี่ปูสระบุรี70คะแนนอูออคุณทร70คะแนน เสียสำโรง69คะแนนจ่าเสก67คะแนนกิฟทีสปอร์ต59คะแนนบักโจโคราช57คะแนน มิสเตอร์ป๋อง52คะแนนครับ
52นี่ทายมั่งไม่ทายมั่งหรือว่าไง
ทายทุกวันครับแต่ช่วงที่2-3 วันนี้คือแกก็ไม่ได้ทายเพราะว่าแกเข้าโรงพยาบาล
อ๋อครับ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 
ครับผม มิสเตอร์ป๋องอันนี้ก็เป็นคะแนน
ครับ
20เซียน
ครับผม
ก็คือตรงนี้คือเราจะเห็นจากเซียนของเรานี่คือชื่อดังทั้งนั้น
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นคะแนนเซียน
ครับ
ครับผมตามมาด้วยคู่บอลหน่อยไหมครับพี่จิ้น
คู่บอลระยะนี้น้องบอล
ครับ
เดือนหน้านี้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ
ครับผม
เดือนหน้านี้ท่านอยากจะมีเว็บไซต์หรือว่าอยากจะติดต่อเราโทรมาได้ครับ
ครับ ครับ
912345001 หรือ 0912345002 เบอร์มีอยู่หน้าจอแล้วครับ
ครับผม ครับผม 3 เบอร์
เบอร์เนี่ย เรียงกันมาเลยแล้วก็แฟนๆ สมาชิกที่โทรเข้ามาเนี่ยจะได้ฟังมวยหูฟรีจากทีมงานของจิ้นเจเจแล้วก็แก้วเมืองการ
ครับ ครับผม
อันนี้เนี่ยของเราอยากจะบอกว่าชัดเจนแน่นอนแล้วก็สุดยอดที่สุด
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับ คู่บอลวันนี้ เริ่มเตะกันแล้วนะครับผมเป็นเยอรมันบุนเดสลีกา2โบคุมพบกับดินาโมเดสเดนนะครับผม แล้วก็ตามมาด้วยนอร์เวย์ทิปเปลิกันนะครับวาเลเลนกาพบกับชาร์บอกนะครับผมสวีเดน ฮัมสตัดพบกับไซเลนสกาเดนิสซูเปอร์ลีกเอสเบิร์กพบกับอัลบอกนะครับผม สวีเดนซูเปอร์เทน ซูเปอร์เลเทนนะครับผมแองเจิลโฮมพบกับแอสริกาลุสคีพบกับ IFK วานาโมออกไกพบกับฮามาบี้ครับผมอันนี้ก็เป็นบางส่วน
เขาเรียกว่าคู่บอลของวันนี้
วันนี้ครับ
รายการเล็กๆ
รายการเล็กๆ
ลีกเล็กๆลีกเล็กๆเล็กๆเล็กๆครับผมเขาเรียกว่าเอามาเรียกน้ำย่อยก่อน
ลีกกลางๆดีกว่าครับ เล็กๆถึงกลางๆนะครับ ประมาณกลางเดือนหน้านี้เริ่มเตะกันแล้ว
ไม่ถึงกลางเดือนน้องบอล
ลีกใหญ่ประมาณวันที่ 10 สิงหา
วันที่ 9นี้รู้สึกว่า
9 สิงหา
พวกลีกเอิงก็จะออกมาอาละวาดก่อน
ครับผม แล้วก็ตามด้วยบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วตามด้วยพรีเมียร์ชิพครับ
ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็อังกฤษอิตาลีอังกฤษพรีเมียร์ลีก
อังกฤษ ครับผม
แล้วก็ อิตาลีกาโช
การโชว์ครับเรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยมีมวยรายการดีๆเปิดหัวมา2รายการ
ครับผม ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยฟุตบอลบุนเดสลีกา
มวยดีๆมีวันที่
ครับ
5ก็คือรายการใหญ่
250 บาทครับ
350 แล้วก็วันที่8 น้องบอลเดี๋ยววันที่8เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้แล้วเราค่อยมาแจ้งคู่มวย
ครับ ครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับผม
ไฮไลท์คู่ของสถานฟ้าซากามิกับดีไซน์ราชานนท์ครับผมติดตามครับ นี่ครับนี่เราตัดมาเป็นยกที่3นะครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้เนี่ยทางฝ่ายแดงจะเป็นทางสถานฟ้า
ครับน้ำเงินเป็นดีไซน์
น้ำเงินดีไซน์ระหว่างซ้ายกับขวาครับน้องบอล
อันนี้ชกกันในพิกัด118 ปอนด์นะครับผม
ชิงแชมป์ฮะชิงแชมป์
ครับ
ป้องกันแชมป์ฮะน้องบอลขอไป
ป้องกันแชมป์ครับผม ทางฝั่งของสถานฟ้าเนี่ยป้องกันแชมป์
ใช่
ครับผม
เคยชกกันมาครั้งหนึ่งน้องบอล สถานฟ้าเนี่ยชนะแบบคาใจแฟนมวยว่าเที่ยวนั้นเนี่ยดีไซน์น่าจะชนะ
ครับผม เป็น หมดยกแล้วเป็นต่อผมจำได้
ไม่ภาพการชกเนี่ยเขาเรียกว่า ดีไซน์เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายชนะมากกว่าครับผมอันนี้เนี่ยปั้มเข่าที่วงในนะดีไซน์ตั้งเข่าขวาแล้วก็ยัดเข่าซ้ายเข้าไปกรรมการแยกออกมาสถานฟ้าเดินขยับต่อยซ้ายต่อยขวา
ครับผม ครับ
สถานฟ้าตั้งเข่าขวาลงเอวนะลงเอวรัดเอวรัดเอวดีไซน์ตีเข่าขวาสถานฟ้าตีเข่าขวา
ครับผมอันนี้เลทเปิดช่วงแรกเป็น 11-8 ก่อนชก
ครับ
11-8 ครับ
อยู่ที่ดีไซน์ดีไซน์คล้องเข้ามาดีไซน์แทงเข่าขวาสถานฟ้าตัดขาแล้วก็ล้มลงไป สถานฟ้าขยับ ดีไซน์เดินต่อยขวา
ครับ
ดีไซน์ขยับแทงเข่าขวา ลงเอว มัดเอวเด้งตีเข่าขวาลูกนี้ ตีแบบโอ้โหเน้นๆเลยน้องบอลเนี่ยตีเข่าขวาตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
โอ้พี่เลี้ยงทาง ฝั่งดีไซน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณวิชัยราชานนท์ไม่ว่าจะเป็นกวางทอง
ครับ
ครับ สถานฟ้าเตะซ้ายดีไซน์ต่อยขวาแทงเข่าซ้าย
ครับ
มันจะมีอยู่ลูกหนึ่งฮะน้องบอล ทางเจ้าดีไซน์เนี่ยเค้นคอเข้ามาแล้วก็เด้งตีลูกนั้นเนี่ยถือว่าดีไซน์ทำได้ดี
ครับผมนี่ครับพี่ชัยราชานนท์ครับ
ครับ อันนี้จะเป็นภาพวิชัยราชานนท์กับ
ครับ
ท่านสจุลเสน หัวหน้าคณะสจุลเสนน้องบอล
อันนี้ราคาก็น่าจะเป็นดีไซน์ต่ออยู่ตอนนี้
เป็นต่อฮะเป็นต่อดีไซน์เป็นต่อตลอดฮะน้องบอล
ครับเป็นต่ออยู่ ครับ
มีอยู่ ช่วงที่ว่าจะหมดยก 5เหลืออีก10
นี่ครับ
วินาที ดีไซน์ถึงกลับเป็นรอง
ครับผมเดี๋ยวไปดูกันนี่อันนี้ยก 3ครับนี่ยก3
ครับครับ ครับ เนี่ยลูกนี้ดีไซน์เด้งเข้ามาเข่าขวายัดเข้าไป เข่าขวายัดเข้าไปอีกทีน้องบอลเข่าซ้าย แล้วก็กระตุกเข้ามาตีเข่าขวา
ครับ
ตีเข่าขวาลูกนี้น้องบอลเห็นไหมตีเนี่ยเน้นๆแล้วก็พี่เลี้ยงเนี่ยโบกมือเชียร์กันไม่ว่าจะเป็นกวางทองไม่ว่าจะเป็นอันนี้
อันนี้เป็นของฝั่งดีไซน์
กองเชียร์ ฝั่งดีไซน์ต่อยขวาลาก
ฝั่งดีไซน์ครับ
เค้นคอเข้ามา หมดยกครับหมดยกน้องบอลหมดยกที่ 3อันนี้เป็นยกที่4 ฮะน้องบอล
ครับผม ยกที่4 ครับ
ดีไซน์ยังเดินอยู่นะฮะ
หมดยก 3นี่ดีไซน์เป็นต่อ
เดิน
2-1 ครับ
ครับผมเป็นต่อประมาณ2152ฮะน้องบอล
ครับผม ออกมาต่อยก็เป็นต่อยสไตล์เดิมเหมือนกันครับยกนี้
ดีไซน์เค้นมาน้องบอลตีเข่าซ้ายเค้นมาตีเข่าขวาน้องบอล ตีเข่าขวา สถานฟ้าลัดเอวลงเอวลงเอวแล้วก็ซอยแบบเขาเรียกว่า ให้กรรมการหรือว่าให้เสียงเชียร์ทางฝั่งที่มาเชียร์สถานฟ้าสถานฟ้าเตะขวา ดีไซน์ต่อยขวาแทงเข่าซ้ายสถานฟ้าตีเข่าขวา
ถือว่าเป็นสงครามเข่าเลยนะครับตอนนี้เข่าอย่างเดียว
ดีไซน์ตีเข่าขวา ครับผม อันนี้เนี่ย ถ้าลงเอวอย่างเงี้ยทางดีไซน์จะตีไม่เห็นน้องบอลสังเกตไหมแต่ถ้าเผื่อดีไซน์ขึ้นคอได้เนี่ยเนาะดีไซน์จะตีแบบเห็นชัดกว่า
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมฮะน้องบอล
ครับผมกอดเข้าไป
อันนี้เนี่ยทางฝ่ายเจ้า สถานฟ้าลงเอวนะฮะ อันนี้จะเข้าปลายยก4แล้วน้องบอล
ครับ
ดีไซน์เดินหน้า เดินขยับขยับขยับแทงเข่าซ้าย สถานฟ้าหันมาสู้เข่าฮะน้องบอลเนี่ยมัดพอมัดเอวปั๊บเนี่ยดีไซน์จะทำอะไรแบบไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกัน
ครับผม
ถูกไหมฮะ
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
นี่พี่เลี้ยงทางฝ่ายสถานฟ้าเตะขวาตั้งแขน สถานฟ้าตีเข่าขวาลูกนี้น้องบอลนะพี่เลี้ยงเนี่ยช่วยกันชี้ทางวิชัยหรือว่าคับปออินเตอร์ชี้ฟ้องบอกว่าเชือกเชือกเชือกกรรมการเตือนทั้งคู่
ครับ ครับผม มีการเหนี่ยวเชือกกัน
ครับ
ครับ
สถานฟ้าถีบขวา สถานฟ้าตั้งไว้ดีไซน์ต่อยขวาตีเข่าขวา
ครับ
สถานฟ้าลงเอวตีตีตีซอยตีตีตีเรียกเสียงเฮจากแฟนๆ
ของดีไซน์ได้ ชูมาครับชูมือมั่นใจครับตอนนี้
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจฮะน้องบอล
ครับผม อันนี้เป็นยกที่4นะครับ
ครับ ดีไซน์ขยับขยับตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายสถานฟ้าตีเข่าขวาดีไซน์ตีเข่าขวา ช่วงนี้จะช่วงปลายยกสี่แล้วน้องบอล
ครับ
ดีไซน์พุ่งเข้าไปแทงเข่าขวาสถานฟ้าตีเข่าขวา กรรมการแยกออกมา
ราคาตอนนี้น่าจะเป็นที่ดีไซน์ต่ออยู่5432นะครับ
มันม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ีว่าดีไซน์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นต่อตลอดนี่หมด 4 ยกฮะ
นี่หมดยก
อันนี้เป็นยกที่5ยกสุดท้ายน้องบอล
สุดท้ายครับถือว่าชิงดำครับ
ตอนนี้เนี่ยดีไซน์ ก็ยังเป็นต่ออยู่ฮะ5-4 หรือ 3-2 หมด4ยกขึ้นยก5ดีไซน์ต่อยลังเลไปนิดนึงฮะน้องบอลถ้าดีไซน์เดินตั้งแต่คล้ายๆเหมือนยก2กับยก3เนี่ยผมว่า
ครับผม ครับ
เกมนี่จะออกไปอีกรูปหนึ่งฮะน้องบอล
ครับ
ช่วงนี้ดีไซน์ตี สถานฟ้าแลกเข่าสถานฟ้านี่ก็สู้เข่าแบบเหมือนว่ายิบตาเลยฮะน้องบอล
โอ้โห ครับ อันนี้หันมามองพี่เลี้ยงนิดนึง
ครับผม
ถือว่าชกกันสนุกนะครับคู่นี้
คู่นี้เนี่ยถือว่าต่อยกันแบบโอ้โหเขาเรียกว่าเกมเนี่ย เขาเรียกว่าเกมพลิกอยู่เนี่ยน้องบอลดูอีกนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยดีไซน์เป็นต่ออยู่
ครับ
3-4 1 4 5 1ฮะ
ครับผม
ดูนะ
เขาเรียกว่าจังหวะนรก
จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ว่าดีไซน์จะเข้ามุมพอดีฮะลื่น
ครับ
เดี๋ยวดูฮะ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูถือว่าเผลอได้ไหม
ไม่เผลอฮะน้องบอลเขาเรียกว่าความเก๋าแล้วก็ความที่ว่า ประสบการณ์
ครับ
อย่างนะอย่างตอนนี้เนี่ยยังแลกเข่ากันอยู่ตอนนี้ยังแบบว่าเบียดเบียดกันอยู่มันจะมีอยู่ช่วงเหลืออีก1นาทีหรือ30วิสุดท้ายเนี่ย
อย่างนะครับ 30วิ ครับผม
พี่เลี้ยงจะโบกให้ดีไซน์เนี่ยพอ
ครับ
นี่ฮะ น้องบอลดูนะ ว่าพี่เลี้ยงเนี่ย พอ พอหลังจากได้ชุดนี้นะฮะ
ครับ
ดูนะฮะต่างคนต่างตีต่างคนต่างเด้งตีถูกไหมฮะแต่ว่าดีไซน์เนี่ยเป็นฝ่ายที่เปิดเกม
ครับผม
เนี่ยลูกนี้ฮะ น้องบอล
ครับ
ลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่ว่าพี่เลี้ยงบอกให้ดีไซน์พอดูนะฮะดูนะฮะดูนะฮะ
จังหวะนี้นะครับ
ยังฮะยัง ลูกนี้ก็ล้มต่างฝ่ายต่างแบบเขาเรียกว่า ล้มจะกระแทกตัวกัน นี่ฮะน้องบอลดูนะพอดีไซน์หันไปมองเหลือพี่เลี้ยงปั๊บดีไซน์ก็จะเต้นหมุนวนออกไปนะถูกไหมฮะ
ครับ มั่นใจแล้ว
มั่นใจคือว่า
พอแล้ว
เนี่ยช่วงนี้ฮะเห็นไหมฮะทางวิชัยทางเนี่ยมันมีอยู่ลูกนี้นะฮะทางเนี่ยลูกเนี้ยเป็นเกมพลิกผกผันเลยฮะว่าเจ้าสถานฟ้าเนี่ยกลับมาได้เปรียบเลยแล้วก็ต่างคนต่างเต้นต่างคนต่างโบกกันไปโบกกันมา
ครับ ครับครับผม พลิกเลยครับ ทำได้ ครับผม ตรงนี้ถือกับ
ลูกนี้เนี่ยถึงกับเขาเรียกว่า
เปลี่ยนเกมได้เลย
เกมเนี่ยเป็นการแบบพลิกผกผันไปเลยน้องบอล
ครับผม หนังสือพิมพ์พาดหัวเลยครับช็อตนี้
พลาด หาตัวชนะดีไซน์ลื่นเสียท่าสถานฟ้า 30 วิท้าย
หาตัวชนะครับ 30 วิสุดท้ายโอ้โหตื่นเต้นนะครับคู่นี้
ถูกไหม ครับผม
ครับผม ตอนนี้คือราคาน่าจะกลับมาอยู่ที่สถานฟ้านะณจังหวะนี้
กลับแล้วฮะกลับฮะมาเสมอแดงแล้วก็มาเสมอเจ้าสถานฟ้าฮะสถานฟ้าอยู่แดงมาเสมอสถานฟ้าสถานฟ้าเป็นต่อประมาณ
กลับมาแล้วครับ ครับ ครับผม ครับผม
3-4-1 ฮะ
3-4-1นะครับตอนนี้
ครับครับ
ถ้าฟังหูดูนี่จะถ้าฟังหูจากทีมงานเราก็คือพาไปที่สถานฟ้าแล้วตอนนี้
นี่ บอก 3-4-1ฮะน้องบอล
ครับผม แต่ก็ยังพอถือว่ามีลุ้น
คะแนนเนี่ยเขาบอกว่าประกาศออกมา2เสียงกับ1เสียงฮะน้องบอล
ครับผม ครับ
เห็นว่านะฮะ คะแนนออกมา2เสียงกับ1 เสียง
ครับผม ก็ผลการชกนะครับสถานฟ้าชนะคะแนนไปครับ
ชนะไปคะแนน2เสียงต่อ1เสียงฮะน้องบอล
ครับผม
รู้สึกว่ากรรมการทั้ง3ท่าน
49-48ทั้ง3เสียง
3เสียงหมดเลยฮะน้องบอล
ครับผม
อ้าวแล้วใครบอกว่า2เสียงกับ1เสียงฮะ
เดี๋ยวนะครับ นี่ครับผมลองถามพี่จินดู
ครับ
จำได้ไหม 49 48 3เสียงหรือ2เสียง
ครับ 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 แต่หนังสือพิมพ์ก็ลง3เสียงนะครับน้องบอล
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ฟังก็น่าจะ3เสียงนะ
3เสียงเหรอครับ
3 เสียงนะครับ
ครับผมถ้าอย่างนั้นแสดงว่าพวกหน้าตู้เนี่ยอาจจะคุยกันแบบต่างๆนานาเขาเรียกว่าอาจจะคุยแบบสัพเพเหระกันไปครับครับครับนี่ก็คือเป็นผลการชกของสถาน
ครับ ครับผมครับ
ฟ้าซากามิ
ครับผม
กับดีไซน์ ปออินเตอร์หรือว่าดีไซน์ราชานนท์
อันนี้ ก็เป็นไฮไลท์ ที่เราเตรียมมานะครับผมถ้าเกิดเรามีคู่เด็ดๆคู่ไหนที่โดนๆคู่ไหนที่มีกรณีพิพาทกันเราจะนำมาครับให้กับทีมงานของเราวิเคราะห์กันนะครับผม
ครับผมครับ ครับ
ครับพักสักครู่ครับพบกับช่วงสุดท้ายครับ